สวัสดีครับกลับมาเจอ King Rider นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาเทียบสเปครถรุ่น สอง รุ่นนะครับก็รุ่นรุ่นใหม่ ยามาฮ่า Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี กับ ซูซูกิ เรดเดอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ และผมจะมาเปรียบเทียบรถ สอง รุ่นนะครับ ก่อนแรกเลยนะครับ ยามาฮ่า Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ใช้ขุมพลังใหม่บล็อกเดียวกับ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ขนาดความจุ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี และเครื่องโซเกียร์ หก สปีด และระบบ slipper clutch ใหม่ มีแรงม้า สิบเจ็ด จุดแรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบสี่จุดสี่ นิวตันเมตรที่ แปดพัน รอบต่อนาที และเบาะนั่ง สอง ระดับ ถังน้ำมันใต้เบาะบรรจุได้ ห้าจุดสี่ ลิตรนะครับ และน้ำหนักตัว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโล ยางขนาด เก้าสิบ แปดสิบ ทับ เจ็ดสิบ และหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ ทับ เจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ก็นะครับมาดูการที่ Raider ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ กันเลยนะครับ ซูซูกิ เรดเดอร์ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ Twin Cam สี่ วาล์วเครื่องโดส หนึ่งร้อยห้าสิบ เกียร์ หก สปีดนะครับ และมีคลัตช์มือระบายความร้อนด้วยนะครับและน้ำหนักตัว หนึ่งร้อยเก้า กิโลนะครับสวมยางขนาด เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ด้านหลัง แปดสิบทับเก้าสิบ เจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ และมีแรงม้าที่ สิบเจ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอีก สิบสามจุดแปด นิวตันเมตร แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ
Moves fast.
ก็เป็นยังไงบ้างครับทั้งสองรุ่นนี้สวยคนละแบบกันเลยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ
I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit.